เข้าไปแล้วครับ ฟังเสียงเด้อครับทุกคนครับฟังเสียงเด้อ ลูกวัวเป็นแก๊สในกระเพาะอาหารนะครับดูครับสองทางเลยครับดูดูลายนี่ครับทุกคนครับดูครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนครับมาดูวิธีช่วยเอาแก๊สออกจากกระเพาะของลูกวัวตัวนี้นะครับ มาดูอุปกรณ์กันครับอันนี้เป็น สายยางนะครับ สายยางนี่ประมาณความใหญ่ประมาณสักนิ้วโป้มือหนึ่งนะครับความยาวประมาณสองเมตรนะครับ ตรงนี้จะต่อไว้แบบเป็นปากไว้ ไว้คอยกรอกยานะครับ แล้วตรงนี้นะครับ จะเจาะรูนะครับเจาะรูดูกันเจาะรูไว้ตรงนี้ประมาณประมาณนิ้วนึงมาเจาะรูตรงนี้รูนึงนะครับ แล้วก็ ห่างจากตรงนี้มานี่ประมาณ คืบคืบนึงนะครับมาเจาะรูตรงนี้อีกรูนึงนะครับเจาะสองรูนะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็รูออกตรงนี้นะครับ รูรูแก๊สเข่าตรงนี้ มาดูยาครับทุกคนครับมาดูยาที่ใช้นะครับนี่นะครับอ่านชื่อดูเด้ออ่านชื่อดูเองนะครับ แล้วใช้ ใช้เท่าไหนครับปริมาณการใช้กะเอาประมาณนี้นะครับ ที่มา ดูวิธีการ ช่วยแย่สายยางเข้าไปจนถึงกระเพาะของลูกวัวตัวนี้นะครับเพื่อปล่อยแก๊สออกมานะครับ ดูนะครับทุกคนครับ แย่พยายามอย่าแย่ตรงนะครับให้แย่เข้าคางปากนะครับมันยังกินง่ายนะครับเข้าคางปากเอานะครับ เข้าไปแล้วครับ ถ้าแย่ไม่เข้าให้ดึงสายยางออกมาแล้วก็แย่เข้าไปใหม่นะครับ อย่าบังคับอย่ากระแทกกระทันนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ เอ๊เข้าไปแล้วครับนี่เดี๋ยวอยู่ซ้ำนี่ครับสายยาง นี่ครับเข้าไปสุดแล้ว ดูครับนี่จากยาวๆนะครับ กด ให้เขาระบายแก๊สออกมาจน ท้องแฟบเหมือนเดิมก่อนก่อนกลับคืนก่อนนะครับค่อยกรอกยาเข้าไปนะครับทุกคน ต้องดูว่าแก๊สออกหมดแล้วนะครับให้ท้องเขาแฟบก่อนนะครับ เอ๊ทีนี้มากรอกยาครับ โอเค มาดูตอนดึงสายยางออกไปสายยางยาวไหมครับทุกคนครับ ไปละ ดูครับยาวไม่ยาว โอเคครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูหลังจากที่ช่วยเขาระบายแก๊สออกมาแล้วท้องเขาเป็นยังไงนะครับ มาดูครับทุกคนครับ นี่ครับเห็นท้องเขาไหมจากเมื่อกี้นี่ปองปองสองคางเลยครับดูครับดูลาย เห็นไหมครับ หายเป็นปกติแล้วครับ ดูครับ ปล่อยที่นี่ครับ โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทิดก๋วยก็ขอไว้แค่นี้ครับสวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ